เจ้าที่เจ้าทางอยากจะสื่ออะไรคุณ ใครที่ผ่านมาเจอไลฟ์สดนี้ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะมาดูกันนะคะว่าท่านเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยอยากจะสื่ออะไรกับคุณนะ ที่ <coughs> ที่คุณอยู่อยู่ตอนนี้นะคะ เจ้าที่เจ้าทางอยากจะสื่ออะไร การเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานของคุณนะคะ จะเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันเลยนะคะ เจ้าที่เจ้าทางมาสื่อเกี่ยวกับการงานของคุณนะคะ ถือว่าดีมากๆ การงานของคุณจะก้าวกระโดดมากๆนะคะ สิ่งอันใดที่คุณติดขัดอยู่ที่คุณเศร้าหมองอยู่นะคะ คุณจะผ่านไปได้นะคะ โดยเฉพาะคนที่คิดเครียดเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ แม่ต้อมอยากจะแนะนำให้คุณวันโกนวันพระให้สวดมนต์อุทิศบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางบ้านของคุณที่คุณอาศัยอยู่นะคะ จะดีมากๆเลยนะ ท่านจะมาเปิดทางเรื่องการงาน ว้าวนะ คุณจะมีโชคมีลาภจากเจ้าที่เจ้าทางนะ บอกเลยว่าจริงๆ คุณจะมีโชคนะคะ คุณจะมีลาภจากเจ้าที่เจ้าทางของคุณเลย เกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภกับใดๆสิ่งใดๆจะเข้ามาก็แล้วแต่ แต่มันเป็นโชคลาภเกี่ยวกับการเงินทั้งนั้นเลยนะ ที่เจ้าที่เจ้าทางจะให้คุณ เพราะฉะนั้นแล้วนะ วันโกนวันพระสวดมนต์อุทิศบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางเลยนะ แล้วคุณจะได้รับโชคเกี่ยวกับการงานการเงินอย่างหนักหน่วงเลยนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนนะ ใครเจอคลิปนี้นะ อย่าลืมไปปฏิบัติเลยนะ จะดีมากๆนะคะ ฝากติดตามฝากแชร์ให้กันนะคะ เพื่อเป็นค่าครูนะจ๊ะ